ภายใต้นโยบายของรัฐบาลที่มุ่งพัฒนาเศรษฐกิจควบคู่กับการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชนโดยการสร้างกระบวนการรับรู้ให้กับประชาชนเพื่อร่วมกันขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศไปสู่ความยั่งยืนซึ่งการพัฒนาจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง การแก้ไขปัญหาให้เกิดความยั่งยืนเพื่อลดความเหลื่อมล้ำและสร้างการรับรู้ให้เกิดความชัดเจนตอบสนองต่อนโยบายและยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี กระทรวงมหาดไทยได้ร่วมกับ ยี่สิบสอง หน่วยงานลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมกันในโครงการความร่วมมือเสริมสร้างการรับรู้สู่ชุมชนโดยพิธีลงนามดังกล่าวมีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน โครงการสารานุกรมที่ดินสำหรับประชาชน Encyclopedia of Lands เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างกระบวนการรับรู้ให้กับประชาชนที่กระทรวงมหาดไทยโดยกรมที่ดินได้จัดทำขึ้นในลักษณะคลิปวิดีโอซีรีส์ความยาวเรื่องละ สามถึงห้า นาที
สวัสดีค่ะ กรมที่ดินยุคใหม่ รวดเร็ว โปร่งใส ใส่ใจให้บริการ อยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับที่ดิน ง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัส
เป้าหมายมุ่งเน้นสื่อสารทำความเข้าใจความรู้เรื่องที่ดินที่ประชาชนควรรู้ภายใต้แนวคิดที่ว่าหากประชาชนมีความรู้ความเข้าใจเรื่องที่ดินกระบวนการและขั้นตอนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่จะส่งผลให้การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่มีความโปร่งใสมีมาตรฐานที่ดีขึ้นลดปัญหาข้อร้องเรียนร้องทุกข์เกิดการยอมรับของประชาชนและภาคส่วนต่างๆต่อการดำเนินงานของภาครัฐมากยิ่งขึ้น สารานุกรมที่ดินรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์สำหรับประชาชนมีหัวข้อองค์ความรู้ที่จะนำเสนอจำนวน ยี่สิบหก หมวดเช่นการออกโฉนดที่ดินการจัดสรรที่ดินการรังวัดที่ดินการซื้อขายที่ดินรวมองค์ความรู้มากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ เรื่องยกตัวอย่างเช่น การมอบอำนาจที่ถูกต้องและมีผลบังคับใช้ตามกฎหมายจะต้องทำอย่างไร การขายฝากที่ดินประเด็นที่ประชาชนยังไม่มีความเข้าใจ ช่องทางการชำระเงินค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมกับกรมที่ดิน หรือแม้แต่กฎหมายใหม่อย่างทรัพย์อิงสิทธิ์ในรูปแบบแอนิเมชันเพื่อทำให้ประชาชนเข้าใจได้ง่าย และยังได้ทำการเปิดช่องทางรับเรื่องราวร้องทุกข์ปัญหาความเดือดร้อนจากประชาชนในหลากหลายช่องทางเช่น call center เว็บไซต์กรมที่ดินช่องทางโซเชียลมีเดียของกรมที่ดิน สารานุกรมความรู้เรื่องที่ดินสำหรับประชาชนเข้าใจง่ายคลายข้อสงสัยแก้ไขปัญหาที่ดิน